สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้เราก็มาพูดถึงมือเซตคนเก่งส่งคุณค่าของไทยของเราอย่างเจเจนุศราต้อมคำครับ แน่นอนว่าไปเล่นลีกอเมริกาครั้งที่แล้วก็สร้างความติดใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก ด้วยลีลาการเซตที่ยังคงคุณภาพ แล้วก็กระแสเรตติ้งสุดปัง คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาชมว่าลีกอเมริกาได้มีการพูดถึงเจเจนุศราต้อมคำว่าอย่างไรบ้าง เขาก็บอกว่านุศรา is back ก็คือนุศรากลับมาแล้ว จากนั้นก็บอกว่านุศราได้มีการเซ็นสัญญาเพื่อเล่นลีกอเมริกาในซีซั่นที่ สาม นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอถือว่าเป็นหนึ่งในมือเซตที่ดีที่สุดของโลก ด้วยการคว้าแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า สิบ สมัย และแชมป์เอเชีย สอง สมัย เล่นอยู่ในวงการวอลเลย์บอลนานาชาติกว่า ยี่สิบ ปี นี่ก็เป็นการอวยยศล่าสุดของลีกอเมริกาที่มีต่อเจเจนุศราต้อมคำ และแน่นอนครับว่าเมื่อลีกอเมริกามีการโพสต์ถึงเจเจ ตอนนี้ยอดไลค์ในเพจหลักพุ่งไปกว่า หมื่นสี่พัน ไลค์ มียอดแชร์กว่า สองพัน แชร์แล้วครับ เป็นสถิติที่สุดปังจริงๆ แค่เริ่มต้นยังไม่เริ่มลีก ความปังก็จะเกิดขึ้นแล้วครับ เชื่อเลยว่าลีกอเมริกาได้ติดใจปลื้มใจกันอย่างแน่นอน แข่งตีสี่ตีห้าถ้ามีเจเจนุศราคนไทยก็เชียร์กันอย่างล้นหลามครับ